เออนี่อ่ะ
อ่าสองไปสี่ร้อย
เตียวด้วย เข้าแล้วค่ะ
เฮ้ย ห้าสี่ไปสี่ร้อย
เบอร์แดงเนี่ยห้าร้อยมาละ
แดงเนี่ยห้าสี่ไปสี่ร้อย
ก็สี่ก็สมบูรณ์
จ้างร้อยหรอ
โอ้ย
เอาพี่ พี่ ห้าร้อย พี่ครับห้าร้อยโอเคครับ เฮ้ย ก็ คนสองเหรอ
แปดพอเนาะ
สีไปเลยพี่
แปดพอละ
หมดแม็กเลยหมดแม็กเลย
แปดพอแล้ว
หมดแม็กสองว่า สีกาหมดแล้วมัน สิบกาสิบกาเก้ากามาบ่
แปดพอแล้วแปดพอแล้วกวางจามมาได้
มือมาถึงมาถึงไปครับ
แปดพอแปดพอ
ไอ้ยา
กวางเป็นพิเศษก่ะ
พิเศษพิเศษแน่นอนนี่แม่สมมติห้าร้อยผมก่อนอ่ะ
ห้าร้อยห้าร้อย
เฮ้ยแม่กับกันครับ เดี๋ยวแม่กับกัน
ไม่ห้าร้อย
ไอ้ไอ้เอาไอ้เอาสองร้อยไอ้สามร้อย โอเคเหรอ เชื่อไปสามร้อยนะบอกกันนะโอ เคนะ สามไม่เอาสอง
ให้เพียงอนพลตัวสมุนสองร้อยเนาะ ให้เพียงอนพลตัวสมุนสองร้อยเนาะ ไอ้บอล ให้เพียงอนพลตัวสมุนคนละร้อยเนาะ
ไปด้วยว่ะ
เออ เขาถ้าได้โยนบอกอ่ะ
ไปดูไปดู มาบ่พี่
กอปีศาจครับกอปีศาจกับแม่ฮ่องสอนครับขึ้นกองอีซีเลยครับกอปีศาจครับ กอปีศาจกับแม่ฮ่องสอนครับ ขึ้นกองสี่ครับ
โอ้ตกแล้วเว้ย โอ้ นี่มันเอาอันนี้ด่ะแม่งอ้อยด่ะเนาะเออพอมันมุ่นขนาดเว้ย
พอมันมืดเนาะ
ฟังพวกเจ้ามาก่อนเนี่ย
มันแหลกมันมาสู้ลูกมันได้นะกันลูกนี่ได้ตึงแขกได้ตึงมือ สองลอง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  สองลองสองลอง
มา
เขาจะให้วันลองลองลอง ยก ห้ามติด กีบแล้วหลุดละกีบกำเดียวแล้วนะ
รูป
กีบกำกำอ่ะเพิ่มกำ
กำเดียวล่นไปเลย
พอหลายๆกรรมเถอะ
กำเดียวนะมันล่นอ่ะ
พอหลายๆกรรมเถอะ
รอบเดียว
พอหลายๆกรรมโอ้มีเฮงว่ะ
อ๋อด่างเหรอเฮ้ย
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
เอาคืน
เอาคืนบ่
เอาคืน
อ๋อมันมัน เอาคืน
เอาคืนวันนั้นอ่ะ
เสมอไม่ได้คืนเสมอไม่ได้คืน อ่า
คืนดูกัน
ก้อนกับพืชเกาะกับเกาะตอนเนี้ย
อึก มันบอกว่ามันนิ่ง มันนิ่งก็ว่ามันด่าง
ดัง นี่ ของบาโคน อ่า
เรียบร้อย สีข้ามมา
มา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 กินได้ยายไม่ใช่นิวเดียวนะ มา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 
ข้ามก็ได้ไหม
กอดมันกอดอยู่กอดอยู่
ข้ามก็ได้มา ข้ามก็ได้มามาเลย ข้ามก็ได้ข้ามก็ได้ข้ามก็ได้ไหมไม่โม้ดำเดียวละจูจูอยู่ได้ก่ออยู่ได้ก่ออยู่ได้ก่อยาวๆลูกยาวๆยาวๆยาวๆมา เอาละเอาละเซบีลูกเซบีเลยมาโตแล้วมาโตแล้วมาโตแล้ว มาโตแล้ว
เรียบร้อย
สามลอง สามลองสามลองมาเลย สามมีสองร้อยบาทสามอ่ะ มาเลย
มาเลยมาเลยมาเลยมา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 เลยมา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 เลย
มา
นะพอโลนะพอโลนะ
มาเลย
มาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลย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 
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
มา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 กินง่ายได้ใหญ่มา กินง่ายได้ใหญ่
รีบลูก
เลี่ยงก็ซุ่มได้ข้ามก็ซุ่มได้
มา มาสายสู้มาได้พอแล้ว มามามาเนี่ยมามามาเลยมาเลย เอามามา ตัวน้อยไปตีๆแล้วเว้ย แทงลูกแทง สู้
แตงเลยแตงเลย
มามาขาไปมั่วมา ขาไป ขาไปขาไปขาไป ขาไปขาไป ขาไป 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 ขาไป
มา มาก่อน
วู้
โทษออกมาโทษออกมาโทษออกมามาโทษออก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 มากินง่ายๆกัน กินง่ายๆกัน
เจ็ดสิบเก้าครับหนุ่มเมืองถึงครับกับ
เออกินง่ายๆกัน
มายาลาบครับขึ้นกองที่สองครับ
มาได้นะเหนียวน้ำเหนียวน้ำเหนียวน้ำ เหนียวน้ำเหนียวน้ำ
ข้ามลูกข้าม
หนุ่มเมืองถึงครับหนุ่มเมืองถึง
ข้ามเลย
ข้าม
ข้ามข้ามหมดเลยข้ามหมดเลยมา
ข้ามเลยข้าม
จื้อตัวเดียวจื้อตัวเดียว
จุบไปเรื่อย
มา มา
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เอาไม่ได้ตกไปใส่ข้ามอีกไง
ตกอ่ะ
มา
เอนี่ไง
มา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 นักกันนักกันแข่งนักกันเลยกันมา
มา ใครนะมาเลย นะ
ไปน้องไป
แข่งนักมา
มาเลย
แข่งนักมา
มาเลยมาเลย
แข่งนักมา
มา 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 มาเลยมาเลยเลย
แข่งนักมาแข่งนักมา
มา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 
แข่งน้องเลย
แข่งนักเลยแข่งนักเลยแข่งนักเลยแข่งนักก็เลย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 
มา มาเลยมาขาหน้าเราขาหน้าเรา
ไปชักอย่าไปชัก ไปไหน
มามา
ไปไหน ไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหน
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
น้องใส่มา
ไปไหนไปไหน มา
ข้ามกันไป
ไปไหนข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
ไปข้างแล้วไปไหนไปข้างแล้วก็
ข้ามเลยข้ามเลย
ไปไหนไปข้างแล้วก็
ไปไหนไปไป
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
ไปไหนไปไหน
ข้ามเลยข้ามเลยชักมาชักมาชักมาข้ามข้าม
ข้ามเยอะ
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย กี่พอตีนะกี่ปตีนะ
ชาวมาลูก
จุบเฮ้ยจบ ข้ามเลยข้ามเลยได้จริงข้ามเลยมาข้าม ข้ามเลย
ข้ามไป ข้ามแม่ปองเรื่อง
ข้ามเลย ข้ามเลยตกเลยตกเลย
มา มามาเลยมาเลยข้ามหมดได้มา มาเลย
เอาเอาก็ดีไปเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
มา มาเป็นยังไง เป็นยังไงมา
ก็ก็ก็เออเนี่ย
เออ ไปยัง ข้ามเลย
น้อยเดียวละน้อยเดียวลูกน้อยเดียว
น้อยเดียวพี่
จู
เป็นยังไงอยากกีบอีกอ่ะ
สมองยก
จูมาโต้เลยมา
วันนี้ลูกวันนี้
ก็ก็ลูกก็ เอาเอาเอา โอ้เอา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 เฮ้ยเหนียว
จุ๊บเอาเลย
มาเลย
เอาเลย
ไปไป
มามามาห้าคำแล้ว
มา มา มาเลยมามา
มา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 จุ๊บ
ข้ามแน่ข้ามแน่ข้ามแน่ข้ามมาข้ามแน่ข้ามแน่ข้ามแน่มา
มาเลยมาเลยมาเลยทำเลย แลกกันไปเลย
มองยังเลยมองยังเลยมองยังเลย
ไปเลยแลกกันไปเลย
แลกเลยแลกเลยนะ แลกหนักเลย
สะดอกระบาดมันฟ้าของ
แลกหนักเลยแลกหนักเลยข้ามเลยข้ามเลย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเกินว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
กินเขาไปได้นะกินเขาไปได้นะ
สู้กันนะทำเลยลูกทำเลย
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย กลับกลับไปเลยบ้าเออนะ
เอาลุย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 ขึ้นต่อเลยสองสองอ่ะ จบ
จบมามาเลยมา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 
ทำเลยทำเลย
มิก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 ขึ้นเลย
จบขึ้นยาวๆขึ้นยาวๆมาแล้วมาแล้ว
มามามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจลูกใจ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 จบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์ใจ
มีปัญหานะอย่า
เอาลูกเอา มาเลยมาเลย มีปัญหาเยอะ
แล้วมีการลงมาสองคะแนนครับขึ้นก่อนครับ อันเชิญครับอันเชิญครับ
เออ ตกเลย เฮ้ย
ข้ามไปแล้วลูกข้ามไปแล้ว
ทำกันเลยลูกทำกันเลย
ทำเลยลูกทำเลยทำเลยทำเลย
ทำเลยทำเลย
ข้างก็ได้อะมาข้างก็ได้อะมา
สองครับ
วนมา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 
ข้างก็ได้
จุ๊บ
ได้ดีแล้วป่ะ
มาเลยมาเลย
ได้ดีแล้วป่ะ
มาเลยมาเลย
ได้ดีแล้วป่ะ
อาจารย์ตรงใจ หัวมิดเลยนะ
จุ๊บ ได้ดีแล้วป่ะ มา
เอาเหนียวมาใส่นี่ป่ะ
จุ๊บ
ทำเสียงยกยกแล้วไปนี่
ยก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 
ไม่โยนเป็นขาหลัง
โอ้ยมามามา
มันมีอาการนะ
ยกเลยยกเลยยกเลย
มันจะได้ยินกัน
ไม่ไม่ ตั้งใจเจอกันเนี่ย